เป็นมวยใหญ่ขึ้นมาอีกเวทหนึ่งนะครับมาแล้วครับเจ้าท็อปจันเสิร์ฟไปแล้ว โอ้เจ้าเต้ยังเล่นสบายๆอยู่นะครับได้ไหมโอ้โหไปไหนครับลูกนี้กรรมการ โอ้ลูกเสิร์ฟนี่ก็หลายกาจเหลือเกินเจ้าเต้นะครับ ประสบการณ์นะครับโอ้ โหนี่เองครับผม โอ้เจ้าท็อปจันนี่พื้นหลังเท้านี่ก็ไม่ธรรมดานะครับโอ้โหก็ไม่ธรรมดานะครับโอ้โหเจ้าไม่ธรรมดานะครับโอ้โหเจ้าเต้เกี่ยวขึ้นแล้วครับโอ้ ขึ้นไหมครับเราก็เตะเลยเรียบร้อยสิครับโอ้โหเจ้าโอ้โห นู่นครับ เจ้าเจวิ่งสู้นะครับลูกนี้ นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมทำไม่ได้ครับผม โอ้ยเจ้าท็อปจันยังเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมายกไหลเข้าไปหน้านี้เจ้าเปิดว่าไงลูกนี้ตะกร้อกรรมการชี้ เจ้าเต้เสิร์ฟนะครับเสิร์ฟมาแล้วโอ้ไปไหนนะครับทันยังได้อยู่โอ้ได้นะครับโอ้โหเจ้าเบิร์ดทุ่มเทมากมาไงไม่อยู่แล้วครับโอ้โห เจ้าเบิร์ดทุ่มเทมาก มาไง ไม่อยู่แล้วครับลูกโอ้เจ้าเบิร์ดทุ่มเทมากมาไงไม่อยู่แล้วครับลูกนี้ โอ้เจ้าเต้จุฬาแน่นอนจริงๆครับเกี่ยวหลังเท้าเตะกลางคอร์ดเลย นะครับเราตามใจแฟนคลับนะครับแฟนคลับของเราคือพระเจ้านะครับตอนนี้ผม โอ้ยขอบคุณทั้ง10เจ้าท็อปจันเสิร์ฟไปโอ้เจ้าเต้เกี่ยวซ้ายหลังเท้านะครับลูกนี้แล้วก็ขึ้นมาขึ้นไหมครับลูกนี้ก็เรียกโอ้ยเจ้าท็อปจันเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาเจ้าเบิร์ดยังไงโอ้ นี่ครับ แต้มเจ้าเต้หนีออกไปแล้วนะครับเจ้าเบิร์ดว่าไงขึ้นเตะเลยไงขึ้นเตะเลยโอ้โหเบิร์ดว่าไงขึ้นเตะเลยโอ้โห โอ้โหเจ้าตัวนะครับ <laughs> ทุ่มเทนะครับเจ้าตัวเสิร์ฟไปแล้วครับเจ้าเต้เกี่ยวหลังเท้าซ้ายขึ้นมานะครับได้ไหมขึ้นเตะด้วยนะครับโอ้ยังได้นะครับเจ้าท็อปได้เหมือนกัน นี่ครับเจ้าเจนะครับลูกเหลี่ยม นี่ครับเจ้าเจนะครับลูกเหลี่ยมแก้มันเยอะเจ้าเจเนี่ยมันไม่เสียด้วยนะครับสำหรับเจ้าเจเตะลูกนี้ก็โอ้โหเจ้าเต้จุฬานะครับแม่ทุ่มเท ชิงรางเจ้าท็อปจันเสิร์ฟไปแล้วนะครับโอ้เสิร์ฟสวยเจ้าเต้เกี่ยวซ้ายขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นหลังคอเลยนะครับเตะมาแล้วนี่โอ้โห นอกสนามเลยผมคนเดียวเอาเจ้าเจได้ไหม โอ้โหแต่ก็ล้นอย่างนี้ก็เสร็จเจ้า โอ้เรียบร้อยครับแต่สำหรับเจ้าเต้แล้วก็ดูแลร่างกายดีมากนะครับ นี่นะครับเจ้าท็อปจัน โอ้ไปหน้าเน็ตเหมือนกันนะครับนี่นะครับคนดีผมบอกเลยเจ้ามาแล้วด้วยพื้นก็ถือว่าพื้นดีแล้วมาดูเจ้าเต้นะครับยังเกี่ยวหลังเท้าขวาขึ้นมาโอ้แต่ก็อยู่นู่นนะครับหลังขอดยังมาหน้าเน็ตนะครับเจ้าท็อปจันยกขึ้นหน้าเน็ตเอาได้ไหมได้ครับผมนี่แหละครับวันนี้น้องเขาเล่นไม่ได้นะครับโอ้พลิกเพชรเจ้าเต้ยังได้นะครับขึ้นไหม อย่างนี้ก็ซันแบ็กโอ้อย่างนี้ก็ซันแบ็กโอ้ยเจ้าจานเกี้ยงของเรายังได้นะครับจานเกี้ยงยังได้เอ้านี่ครับเจ้าเต้ก็ได้เหมือนกันเอาโอ้เจ้าเต้ได้ไหมแล้วก็มาเหมือนกันเอาเจ้ายังได้อยู่ซันแบ็ก ครับโอ้โห สมศักดิ์ศรีนะครับสำหรับเจ้าท็อปจันมา เป็น6 โอ้6-8สูสีแล้วนะครับ6-8ไหลเข้าไปเจ้าเต้ยังเกี่ยวขวาขึ้นมานะครับขึ้นเตะหลังคอเลยเตะเรียบร้อยสิครับโอ้โห9นะครับผม เสิร์ฟไปแล้วหยอดเหมือนกันเจ้าเต้เกี่ยวหลังเท้าซ้ายยังได้นะครับกรรมการให้เล่นต่อเอาเจ้าเจเปิดหลังเท้าขึ้นมาท็อปจันยกได้สบายๆอยู่แล้วเรียบร้อยสิครับเจมันจะท็อปจันนะครับแต้ม7-9เลยนะครับแต่เจ้าเต้ยังขึ้นมาเตะหลังคอดีแล้วครับเตะลูกนี้โอ้ไม่ข้ามนะครับนี่นะครับอยู่ไหมเสิร์ฟไปแล้วโอ้เจ้าเต้เกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาแล้วก็ขึ้นหลังคอเตะเรียบร้อยโอ้โหนี่คอเตะเรียบร้อยโอ้โหเตะเรียบร้อยโอ้โหนี่ครับท็อปจันเนี่ยครับดูท็อปจันเกี่ยวแต่ก็ง่ายๆเลยเจ้าเต้บอกอย่างเหนียวใช่ไหมเหนียวใช่ไหมเจ้าเต้ซันแบ็กโอ้เจ้าเบิร์ดเข้ามาช่วยด้วยโอ้เรียบร้อยไหมโอ้โห เอ้ากรรมการให้เป็นฝั่งเจ้าเต้ได้หรือเปล่าครับโอ้เป็นเจ้าเต้ได้นะครับเจ้า <laughs> นิ่งๆสบายๆสไตล์เกรดเอเลยนะครับไปแล้วครับเจ้าเต้ยังเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาแล้วขึ้นซันแบ็กแล้วก็ลูกนี้โอ้โหอีกแล้วซันแบ็กแล้วก็ลูกนี้โอ้โหซันแบ็กแล้วก็ลูกนี้โอ้โหอีกแล้วครับโอ้เจ้าท็อปจันเกี่ยวขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็โอ้ นะครับมาดูลูกที่10ของเจ้าท็อปจันเสิร์ฟปั่นไปซ้ายอีกแล้วครับเจ้าเต้ยังได้นะครับเตะหลังคอเลย โอ้โหเตะหลังคอเลย โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้เจ้าเต้เตะอยู่นู่นเลยครับหลังคอร์ด นอกสนามเลยนะครับโอ้เจ้าเต้มันทำได้นะครับขึ้นเตะอายครับ นี่เจ้าท็อปก็ยืนคุมคนเดียวเลยนะครับ ผมยืนคุมคนเดียวดีกว่าพี่ได้ไหมยังได้ไหมโอ้ยังได้นะครับเจ้าเต้ก็ได้เหมือนกันนะครับโอ้เตะขึ้นมาก็กรรมการชี้ให้เป็นฝั่งเจ้าเต้นะครับโอ้ แม่แล้วก็ลูกนี้เป็นแต้มของเจ้าเต้หนีไปก่อนนะครับ10-9โอ้แต่ก็มาดูลูกนี้เสิร์ฟเจ้าเต้ยังเกี่ยวหลังเท้าขวาขึ้นมานะครับขึ้นเตะโอ้เตะธรรมดานะครับลูกนี้ของมาธรรมดาเจ้าท็อปจันก็สบายดีครับท็อปจันมันยกตะกร้อยังกับเอาแปรยกอยู่แล้วหลังเท้ามันโอ้โหนี่ครับเจ้าตัว ได้นะครับเจ้าเต้เกี่ยวขึ้นมานะขึ้นหลังขอดมาเดิมเตะเรียบร้อยเต้เกี่ยวขึ้นมานะขึ้นหลังขอดมาเดิมเตะเรียบร้อยเจ้าเต้หลังขอดมาเดิมเตะเรียบร้อยเจ้าเต้ เจ้าท็อปยังได้แล้วก็ยกไปหน้านี้สวยด้วยนะครับยังอยู่เอาเจ้าเต้ก็ได้เหมือนกันว่าไงยกขึ้นไปเจ้าเต้บอกเหนียวใช่ไหมว่าไงยกขึ้นไปเจ้าเต้บอก เหนียวใช่ไหม เหนียวใช่ไหมนี่นะครับเต้มันยอมคนที่ไหนเลยนะครับเสิร์ฟสายลูกนี้โอ้โหเข้าซ้ายของเจ้า เตไอเจ้า โอ้โหเจ้า โอ้โหนี่ นี่ครับเจ้าเต้ขึ้นเตะหลังคอน เสิร์ฟมาเจ้าท็อปจันเกี่ยวขวาขึ้นมายกสวยๆให้น้องแล้วยกมาโอ้โหไปไหน โอ้ เม็ดเดียวเกมนะครับมาดูลูก match point ของเจ้าเต้จุฬานะครับโอ้ยกไม่สวยนะครับมาไงยังอยู่โอ้ยไงยังอยู่โอ้ยเจ้าเต้จุฬายังเกี่ยวหลังเท้าซ้ายขึ้นมานะครับแล้วก็ซันแบ็กลูกนี้เรียบร้อยครับเกมโอ้โหรอเลยนะครับ แม่ แน่นอนจริงๆไอเด็กคนนี้แม่มันรักษาสภาพร่างกายมันดีมากเลย